เอาพ่อลุงชัดว่าไปเลยโล พอลุงเราไปกับเราไปเป็น feel แบบ
พอลุงเราไปไล่บ้านำอาจารย์นักดนตรี
โอ้ยพอลืมสั่งเสือ
ไอ้หนุ่มชายแท้
สวัสดีอาจารย์นนท์ค่ะถึงไหนกันแล้วคะ
เราไปพิชิตดอยอ่างขางมาแล้ว
ไอ้นนท์ หนูลงมาแล้ว
ถ้าใครขึ้นได้ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ
วันนั้นเจอยูกิที่พัทยาใต้ตัวจริงน่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอดูลายกำมือกำไรโอ้อันนี้ไม่ใช่ทองเพิ่นดูแล้วเป็นทอง
อันนี้ไม่ใช่ทองนะคะ
ใส่ยังไงให้ดูเป็นทอง
มือคืออีหลี
บอก
มันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นหญ้าอะไรสักอย่างอะไรครับเห็นเขาหญ้าลิเภาเหมือนเขาถักเองอะ
ยาลิเผา
เขาถักเองหนูก็เลยซื้อแบบ
เส้นละ 10 บาทใช่ไหม10 บาทหรือ 20
ใช่ค่ะ 10 บาทปีใหม่เจอกันค่ะอาจารย์ อยากไปพี่ปิ๋ม
เอาเป็นให้เนาะแบบ อู้ดอยอ่างขางคือเฟิร์สบ่มาพิชิตดอยอ่างขางแล้วเหมือนมันยุ่มค่ะยุ่มลงมาแบบว่าเป็นยิก
เรา รอบขาขึ้นเหยียบคันเร่งซอยพอรอบขาลงเหยียบเบรกซอย
วันนั้นเจออยู่ที่งานงิ้วสวยมากขอบคุณค่ะ
ตีนยิกมือยิกกันเลย
ฟิลเตอร์ หรือสิบ่ใส่ดีวะ บ่ใส่โลดใส่ให้มันหนาเนียน
ลองขาดตัวตายปะ
ลองเบิ่งดูอ่ะ
มาเอาเรามาขาดตัวตายเบิ่งดู
เดี๋ยวเราจะเอาฟิลเตอร์ออกนะคะทุกคนหนึ่งสอง
อย่าตกใจนะคะ
ซ้ำ
สาม
รอดนี่ขาว
นั่นเห็นบอเป็นอย่างทุกคนคือว่า
เหมือนเดิม
หน้าน้องยูกิทำไมเปลี่ยน
ใส่ออกแล้วตีเนี่ย
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เอา รอดอยู่ ห้องกันอย่างไว้เป็นนางไว้ตรวจหมวดห้องพ่อทิ้ง
เอาก็เป็นแนวนี้
ย่านแมวยกยกยกแมวมาจ้องตามันย่าน
เป็นสีนี่ แล้วยัง
โอ้นกกลัวแมว กลัวแมวนะคะ
เบิ่งฟิลเตอร์นี่มันสิแมบดังลง
รอ ถ้าบ่มีฟิลเตอร์อย่าแมบดัง
นั่นเห็นบ่
ฟิลเตอร์เหลาดัง
การหายใจ
ของยูมีแห้งแมบอยู่ไหม
การหาย
ของยูมีแห้งแมบอยู่ เอาไปพิชิตดอยอ่างขางมาแล้วค่ะ
อันนี้หรือสิเอานี่
พี่หยกต้องมีของฝากนะ ได้เลย
ยูมีมีหนวดเมื่อกี้มันคือประจับไหนมี
มิมิจัง
เอาอยู่
เป็นสั่น
มิมิจัง
อันนี้เรามาชิมค่ะเรามาชิมหมู
มีชิ่งเขาได้มาดอยอ่างคาง
น้ำค้าง หมูน้ำค้างหมูน้ำค้าง
นี่ตื่นเต้นจะได้กินส้มตำปูปลาร้า เออยังก่อ
ฟักอะไรฟักใหญ่
อันหมูน้ำค้าง
หมูน้ำค้างค่ะเป็นอาหารยูนานใช่ไหมคะ
ตืดตืด
ยืน
เขาทำให้แห้งด้วยน้ำค้างหรือยังไงคะ
ตืด
อันนี้เคยดูคลิปใน YouTube
อุ้ย คลาสสิก
แล้ว ที่มาถึงดอยอ่างขางเราอยากได้โอซุน
ไอ้โอ้ไอ้หนุ่มคลาสสิกป่ะ
สวัสดีครับผม
เราอยากเห็น
นาง
แจ็คแป๊บ
ต้นโอ
ตัวดี
โฮอยากโดนช้อนแกง
ซุน
คือว่าจะมันเข่ากองวะ
ขึ้นไปดอยอ่างขางก็ยังไม่มีนะ มีแต่อะโวคาโดกับไอ้นั่นน่ะ
มีอะไร
กับไอ้บัวหิมะ
เอาใส่ฟิลเตอร์เอา ใส่ฟิลเตอร์เดียวกันเลย
อะไรจ้าหนูมาทำไมไม่มาพิชิตดอยอ่างขางเปิดยุ่มอยู่สิไรยิกอยู่ขึ้นแบบ ยังสี่เลยลงยังสี่เลย
สวัสดีพี่นนท์ค่ะเที่ยวดอยอ่างขางค่ะ
โอ้
นี่นะเราไลฟ์สดสามคน
หรือจะมาไปทัวร์ใต้ด้วยกัน ใต้ไปทัวร์ภาคใต้ไหมล่ะเดือนหน้า
เออไปทั่วภาคใต้เดือนหน้ามีอยู่สงขลา
สงขลาแล้วกับพัทลุง น่าจะวันที่15มีอยู่สงขลา
เดือนหน้า ประมาณ
มกรา15ศิลากะล่าโรงเรียนศิลาออกกะล่าออก
เป็นคนเฟียด
<laughs> มันหยานแมว
เพิ่งฟิลเตอร์จับหนามเนาะ
ใช่เหรอชนบทอ่ะ
เออเขาขึ้นไปทั้งดอยอ่างขางมีแต่คนหนาไข่เฟิด
ชนบท
แม่นบอก มีคนหนาคือเฟิด
ชนบท
ชนบท สวัสดีครับ
ชนบทชนบทดิ
ชนบทโทรมา
ทำไมถึงเป็นนักศึกษาชนบทแบบนี้
เออพ่อบอกว่าหล่อนเป็นนักศึกษาชนบท
ชนบทโทรมา
ดาวมหาลัยตัวนั้น หนูดาวเป็นลูกสาวกก
มิมิจัง
<laughs> จบชั้นม.6 โรงเรียนบ้านอะไรคอนสายไหมไม่ใช่
มาเร็วแต่อีวีมันยังคิดฮอด คือเป็นจอยๆมีเมียแล้วว่ะสันพี่น้อง
ว้าย แล้ว มื่อนี้ไอ้ชัดแล้วถิงครอบครัวไปหาผู้สาว อยู่ม่อนแจ่มโอ้บแมนเอียงกับม่อนแจ่ม
ว้าวมันจะเสียบ
ไปเที่ยวฟิวผู้ชายน่ะกับผู้ชาย
เออ
ซ่อมมา ในเวลาพอแล้ว
ตอนแรกนะชักกับว่าสิไปได้ที่พักมันเต็มเลยไม่ได้ไปเลยไปอ้างค้างกัน
นะ
มาค่ะกินตำบักฮุงค่ะพี่น้อง
เมืองทะเลาะกับแมวเราล่าสุด
มาทะเลาะกับแมวเด้อค่ะอย่าตื่น
ชนบทมากเลยอะ
ตำบักฮุงค่ะ
นั่นนั่น
one two three let's go
โอ้ พ่อ แมวมันเอาจริงนะบอกให้หนูอย่าไปทะเลาะมัน
ไอ้พวกแบบ อาหารแบบว่า
แม่ไม่ได้ควรค่ะกี
ที่แบบ จีนๆอ่ะ
บอกให้มีมา
แบบซุ่มแบบซุ่มยุ่นน่านซุ่ม
มีคือสั่งศัตรูแต่ตัว
หมูทอดหมูหนังใช่ไหม ได้ตำบักหุ่ง
อืมเพื่อนเราบ้าง
อีมีไปใส่คือสั่งศัตรูเก่งแต่สัว
วุ้ยแซ่บ
เพื่อผ่า
พ่อเอาน้ำไหมก่อนนะ
วุ้ยแต่บักฮุงแซ่บ
มาคิดถึงอยู่เนี่ย
เปิดแล้ว
มันกำลังสั่งศัตรูมันทะเลาะกับแมว
ไปห่อเสือไหมพรม มาเถียงกับแมวอยู่
อือ
หมูน้ำค้างมา
ว้า
หือ
แล้วให้ดูหน้าตาหมูน้ำค้างก่อน
ว ยอดยอด
อืม
อ่า
แบบนี้นะคะหมูน้ำค้าง น่ากินเวอร์
โอ้สุดยอดเลย
หมูน้ำค้างค่ะ ให้ดูแค่นี้นะคะแม่แม่เดี๋ยวเราจะกิน
ครับ
เอาข้าวเปล่า สี่จานค่ะ
พี่จัน
ว่าเหลือหัว
เบิ่งคิวงานก่อน
มึงคือมาด้วยว่า มันมีแต่มือไหนวางกับเป็นวางมือต้องมากกับยุคกรุงเทพไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่ไหม
ใช่
ไปบ้านนอกไม่ค่อยได้
อันนี้ถั่วอะไรอยู่ ถั่วและ
อืม
แน่นอน
ไปบ้านนอกบ่ค่อย ไปบ้านนอกบ่ค่อยได้เพราะว่าแบบว่า อาบน้ำ
กินกับตำบักหุ่งก็คือจบค่ะ
พวกสั่นไม่มีเราอยู่ซ่อมเนาะ
เอางง
เอาซ่อมกระสอน โอ้เอาซ่อนกระ
ที่ต้อง
ซ่อนกระสอนซ่อม
อ๋อ อ่ะ
ไอ้ไม่อย่างแม่
อันนี้คือถั่วอะไร
ถั่วฝักยาวครับ
อืม
อืม ถั่วฝักยาวพันธุ์ของเพิ่นว่าเป็นของบ้านเขา
คือ ตัวอีหยังกะทอเฮียนทอซ่านคือเก่า
อันนี้ถั่วอะไรครับ
อ๋อน้องกลัวแมวเหรอ
ใช่ค่ะ
หัวตัวเขา นะครับ
น้องกลัวแมวเหรอ
ลงมาแล้วไม่กล้าขึ้นไป
ลำขนาดเจ้าติ
อืม
ลำ
ลำแปลว่าฟอน
ลำแต่แต่เจ้า อืม
อร่อยมากค่ะ
ไอ้ที่ส่งตาคลิปยูโฟมาให้กูเบิ่ง
ไปเลย
ม่วนขนาดเน้อเจ้า
การไปเที่ยวผัวก็ สำเร็จแล้วใช่ไหม
แซ่บเด้อ
ลำแต่แต่เจ้า นี่ก็ไส้อั่ว อะไรนะไส้อั่วน้ำค้าง
ค้างนาน
น้ำค้าง
จบ
เอ้ยได้กินแล้ว ตอนนี้เขาไปเบิ่งคลิปยายนั่นต่อ
อ๋อนึกว่าจะไปหาแฟน อุ้ยน่ะ
ไปนั่งไหบ่
สมพอแหละแม่นอัน ใหญ่คือไห
ว้าว
เป็นไหเหรอคะ แสดงเป็นไหเหรอคะ
ก็แบบพี่เลย
เฟิร์สเฟิร์สจะขาดตัวตายด้วยกันโทรมาหาเขาหรือเขาโทรหา
อุ้ยบ่เป็นไหอะเนาะพ่อ
หืม
กล่องเพน
อืม
บ่เราเป็นผาคุ้มข้างหน้าอันไหนะแม่เป็นซื้อโรงเรียน
ทั้งใหญ่ทั้งเหียน
เฟิร์สแต่แม่เครียดแล้วเด้น่ะ
ไปหาเบิ่งว่า
แม่ให้แล้ว
ไปหาเบิ่งว่าลำมาหน้าคือหยัง
ไปหาเบิ่ง
เครื่องดนตรีจะเน้นนึง
แล้วมาหน้าพ่อบอก
<laughs>
เราจะมากิน
หรือว่าจะเป็นอันดี
เราจะมากินไส้อั่วกันนะคะนี่ค่ะ
หรือว่าจะเป็นกีตาร์หัวพญานาค
ว่าอยู่ในวงโป่งล่างล่ะมันสิมีลำมาหน้าอยู่
ไส้อั่วน้ำค้างเราจะมารีวิวรสชาติกัน
อ๋อ
อืม
ขันกูผ่าตุ้มซามึงกับรถขนสร้างจบ
อืมอันนี้อร่อย ไส้อั่วน้ำค้างกับ
อีเถ่าหนึ่งบ่อยู่
ส้มตำปูปลาร้า สูตร
ถ้าเราดูหลายแค่นี้เหรอ
เชียงใหม่เจ้า
อีนอกแตก
ง่ายเรื่องของเจ้าอยู่เลย
ขอบคุณเนอะเจ้า
มันถั่วฝักยาว มันคือถั่วอย่างวะ
ต่างที่ความหวานอ๋อ ว้า
พ่อเปิดไหม
ว
อันนี้อา
เอาแม่คือเปิดเองบ่ได้
หารจีนยูนานแม้แต่มีผัวเป็นง่อย
มีแฟนไง
คนมีแฟนหนู
นี่คนมีผัวเป็นเพีย
คนไม่มีแฟนก็เหมือนเพลงที่มีแค
คนบ่มีแฟนก็ใส่เหลือตัวเอง เปิดคัก
่
คนบ่มีแฟน
คนเขามีแฟนเขาก็ใส่แฟน
ทำนอง พี่ มันเบิ่งอีกได้บ้างฮะ
พี่
พี่
อิจฉาแม่แล้วหนึ่งเห็นแม่มีแฟนแม่มีแฟนช่วย เปิดโค้ก
เรื่องวัวเรื่องหมูน้ำค้าง
กะเพราหมูน้ำค้าง
อิ่มจริงว่าอิ่มแอบ
อืม
นะคะ
น้องหยกกินข้าวน้อยจังอ่ะ
เหมือนว่าเราผิดส้มตำปูปลาร้าปะ
แม่พักหลังๆกินอย่างบ่ค่อยแซ่บ
ไม่เลยนะแต่
เมนูคือกัน
แม่เห็นเขาอันทำคลิปสะใภ้อยู่นานจะให้น้องหยกเป็นเยอะ <laughs> รวบตึงขนาด
พ่อสิเฮ็ดธุรกิจทั้งพุ่น
พานุคิ
ยกกระส่งของไปให้พ่อ
พานุคิโดขึ้นไปอีกนะ
อืม
เนี่ย
ชนดอยอ่างขาง
ขี่ไปเย็นๆนั่นคือนี่ล่ะแต่ขี่ลงมาไม่อีก
จบ
เด็ดบ่แม่
เรายื่นไปอีก
ไปแต่งงานพี่หยกบนดอยอ่าง
โอ้
แขกมีในงานบ่เกิน4คน
ผู้ใดใจอย่างนี้ไปได้
เออวานาคิด
บ่ไหวบ่ไหว
ถ่ายพรีเวดดิ้งที่ดอยอ่างขาง
อืม
เออวานาคิด ถ่ายพรีเวดดิ้งที่ดอยอ่างขาง
ปกติเพิ่นบ้านนั่นเนาะเพิ่นขึ้นเครื่องไปได้ มันจะฮ้อนบ่
ครับ
ในเห็นตามมองจอดอีล็อกคอปเตอร์อยู่หั่น
เราก็เตอ
อีล็อกคอปเตอร์
นั่น
เป็นเงี้ยเฮ็ดให้หอยเป็นของผม
เพิ่นศูนย์มามีแมว อารมณ์เสียเห็นแมว
เป็นเจ้าที่เด้อ
บ้านเขาแม่หนูจะไปไล่เขาหนีบ่ได้ดี
กิน ถ้าโยกจะแต่งงานบอกแม่ล่วงหน้าหน่อยเด้อลูก
โอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวฉีกใยมันเองนะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ น่ารักมากค่ะ
น้ำซุปแซ่บ
อืม ขาหมูอยู่นานค่ะพี่เสื่อมกล้องไปเพิ่นเบิ่งอาหารนะฮะ อันนี้กะเพราหมูน้ำค้างกับกะเพราไส้อั่ว
เอาตัวนี้วางนี่ดูก็ดี
เอา
ข้าวขาหมูอยู่นาน
อันนี้เป็นหมูน้ำค้างนะครับอันนี้เป็นหมูน้ำค้างก็เป็น ขาหมูยูนนานอันนี้จะเป็น
กะเพราหมูน้ำค้าง
กะเพราหมูน้ำค้างแล้วก็แบบ
ไส้อั่วกะเพรา
เหมือนเขา
ทำ
รวม
ชื่อว่าหมูทอดเครื่องเทศหรือเปล่าแบบหมูทอดเครื่องเทศแบบรวมทุกอย่างอะไรเงี้ย
ไส้เหรอ
อืมอืม
อันนี้ส้มตำปูปลาร้า
จะมาแซ่บอันนี้ให้เลย
แม่งให้
อันนี้ไส้อั่วน้ำค้าง อันนี้หม่ำเมืองพล
<laughs> มัมไส้พุ่ม
หม่ำ เมืองพลมิ อันนี้หม่ำเมืองพล
อืม
ว้าวเราขึ้นเหนืออีกแล้วค่ะวันที่6วัน
อันนั้นนี่ของพ่อ
ขาหมูเอาบ่
ที่ 6มกราวันที่8มกราอยู่เหนือหมดเลยอะ
เอาเลยพี่
อยู่เชียงใหม่แล้วก็อยู่แพร่
เอาที่มันติดมันนิดนึง
วันที่ 7เนี่ย
วันที่7บ่มีหมองไปแล้วก็ต้องอยู่นี่เพราะอย่างวันที่เขามีงานอยู่เหนือถึงวันที่อย่าว่าวันที่7กลับไประยองแล้วก็ขึ้นมาอีก
เออนั่นแหละที่ไปตามเรื่องนั่นแหละ
หาคำนะคะขัดแป้งกัน
หางานใกล้ๆกันค่ะหาสามจังหวัดใกล้ๆกันได้ไหมคะ
หาทำเบอร์
ขัดแป้งใส่
ขอบคุณค่ะ
โอ้
อยากแก้อยากแดง
ผู้ขานี่ผู้นางนี่บ่ตีบ่ฮีดอก
ผู้ครับ
โอ้ถ้า
หรือว่าเมื่อกี้อยู่แม่อยู่ท่านเนี่ยอยู่
แพ้ แพ้ระยองเชียงใหม่ยังไงก็ได้ครับเลยว่า ขั้นแพ้ระยองเชียงใหม่
คันห้างตรงที่ลีนี่อยู่บ่ว่า
เออบัดย่ำขึ้นเขาก็จังจอด
มันจะคมกี่แต่หนูปะนะไวมี
ฮะ
แม่เหมย
ยังก่อน
มัมไม่พูดมันจะคมกี่
เอีย เอีย
หายซ้ำตัวนั้นเห็นแมวก็ไม่ได้ตาซิลิกซะเลย
ใช่เขาใส่เสื้อไหมพรมพุ่นเด้อ คุณเหงาสาวไหมพรม
เป็นเดี๋ยวรสชาติ
จับ
กามัวโลนาน
ต้องปรุงเพิ่นปรุงมาความเจ็บ
ขาหมูอยู่นาน
มันต้องใส่ต้องสมมันแบบ
แต่ว่าแห่งบัดซ้ำนี่เนาะ
ว่ามัน
ได้ไปเที่ยวเชียงใหม่
มองว่าเป็นระยะนั่นเลย
เดี๋ยวอ่างทางนี่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
บรรยากาศดีมาก
กิมจิอยู่นาน อันนี้กิมจิอยู่นานค่ะ
บ่ไหวแล้ว อิ่มแห้ง
ออกมาเบิ่งก่อน กล่องมาเบิ่งก่อน
กิมจิอยู่นานนี่
เทพเบมเนาะวันนี้เนาะ
นี่ค่ะติ
เป็นยังไง
โอ้อิ่ม
เรื่องมา ไปอย่างนั้นนะ
เบิดแล้ว
กินข้าวบ่มื้อซ้ำ
เราจะต้องชิมทุกอย่าง
ต้องซิมทุกอย่าง
แต่กับเหลือน้อยเดียวแล้ววะ ซิมอีหลีติพี่
ต้องกินทุกอย่าง
ซิมมาซื้อ
ถ้าเราจะซิมนิดนึงนะ นิดนึงนะ
อืม
แบบใด
แซ่บ
อะไรนะพี่อันนี้อะไรนะ กิมจิ
กิมจิ
กิมจิยูนานหมูสับ
อันนี้เพิ่งจะได้เห็ด
ค่ะ
กิมจิ
กิมจิ
อะไร
ย้ายกันแล้วเห็ด
หนึ่งสอง
อร่อย
พี่ครับ
แบบ
เม็ดไอ้นี่มีไหม
เมนูอะไรอร่อยที่สุด
ครับ
มันปลูกรอดไหมคะแถวอีสาน
ในโต๊ะ หนูให้
เอาสองอย่างเลย
หมูทอดเครื่องเทศ
ครับเอาไปปลูก
นี่
ไม่หมายถึงจะเอาไปผัดกินข้างหน้า
กิน
อ๋ออันนี้มีแบบขาย
น้ำมันหอยก็อร่อยละ
เอามาค่ะ จะไปผัดที่คนดู
ขายยังไงครับเนี่ย
โล40
โล40
ผัดผัก
โล40
เอามาโลนึง
อันนี้คือราคาเราส่งให้
ครับครับ
เอามาโลนึงค่ะ
ครับ
เป็นฟิวสมผักกาดฮะ
แป๊บสิ
มันบอกว่า มันฟิวสมผัก ต้นนี้เพิ่นให้กินเสีย ผักกาดอย่างเนี้ย
แล้วกัดหิน กัดกล้วยเป็นไง ลาเป็นยังไง เป็นล้วนๆเลยเมื่อไหร่
มันยาน
นั่งด้วยลูก
ไปถ่ายรูปน้องไม่ทันเลิกงานช้าอดเลยเจ้าโอ้เสียดายจังค่ะ แต่เมื่อคืนนี้ขึ้นแป๊บเดียวค่ะ ประมาณ45นาที
อ๋อเป็นหิวข้าว
ต้องคลิปแล้ว
จบ
พี่น้องมึงเสาเดียว
สาวเลียว
เราเดี๋ยวบันนะ ลวกเอาน้ำมันหอยอร่อยมากถั่วนะแต่มาอยู่เมืองจีนละอันยวนฮ่องกงหลายอันบ่เหมือน
ค่ะค่ะค่ะนี่มีบ่ใส่
อืมอืม
3 4
ยกน้ำยกไปเลยวะ
นี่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 
ขวดนึง
<laughs> มีอีหลี
ขวดขวดหน่อย
แม่นปะ
เดี๋ยวขวดเอามาไหม
นี่ครับ เม็ดมันด้วย
กินข้าวเที่ยงค่ะ
ตัวนี้ 100
เพิ่นขายบ่ละเม็ดมันน่ะ
ข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3
ตัวนี้ 100 อันนั้น100
อีน้องเป็นคนตีไหลเจ้าอีน้องเป็นอีน้องเป็นอีน้องเป็นสาว
ชัย
อุดรเจ้า
สาวชัยภูมิลูกครึ่งอุดรค่ะ <laughs>
สาวชัยภูมิลูกครึ่งอุดรลูกครึ่งญี่ปุ่นลูกครึ่ง หลาย
สาวสามเมือง
ตอนนี้น้องลงมาจากดอยอ่างขางแล้วค่ะแต่อ
เป็นคนหลายที่เป็นคนหลายตีเจ้า
สาวสามเมืองครับ
ยู่ข้างล่างของดอยอ่างขางค่ะ
สี่เมืองพุ่นแหล้ว
เมืองอะไรมั้ง
เมืองไทยเจ้า ญี่ปุ่นเจ้า
อืม
อุดรเจ้าชัยภูมิเจ้า
เอา เมืองไทยเจ้า
ไผ่เจ้า
เมือง
อืม เออหมู่บ้านแถวนี้เพิ่นเป็น feel อันเป็น feel นั่นหลาย
น้องกินนะ
อีหลายิ้มหวานที่แม่สิไปเบิ่งงานสบายใจ
อืมเพิ่นกินขาหมู
โอเคนะคะแม่แม่ ให้ดูแนวกินด้วยกันวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ ลงจากดอยหยุดพอ
มาเป็นเพื่อนกันนะคะไว้
เรา ลงจากดอยอ่างขางมาแล้วแล้วก็จะมุ่งหน้าสู่กทมไม่รู้ว่าอีก กี่ชั่วโมงถึงจะถึงนะคะก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อาจจะ แม่อาจจะเหงาอาจจะไลฟ์สดไปตลอดทางนะคะเพราะเป็นสาวเลียวบ้านนานะคะ
แล้วก็ส่วนสองคนนี้ก็อาจจะ
สองคนนี้อาจจะตีตัวนอนนะคะ
มีการเข้าเฝ้าพระอินทร์
<laughs> โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย